อิมีนาสัจเกเรนะพุทธังอภิปุชยามะอิมีนาสัจเกเรนะธรรมังอภิปุชยามะอิมีนาสัจเกเรนะสังฆังอภิปุชยามะอารังสีมาสัมพุทโธภระข่าวพุทังพระข่ววันตังอาเทวะเทม สวากขาโตภะคะวะตาธโมธรรมังนะมะสานิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสะสงโฆสังขังนะมังมมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขนาทายะติสระนีนาสหาปัญจสิรานยาจามะ ทุติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาธาอายะติสารณีนะสหปัญจศิลานิยาจามะตาติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาธาอายะติสารณีนะสหปัญจศิลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ NAMU TASA PAKAWATO ARAHATO SEMASAM PUTTASA NAMU TASA PAKAWATO ARAHATO SEMASAM PUTTASA PUTTANG SARANANG KACAMI KAMANG SARANANG KACAMI SANGKANG SARANANG KACAMI TUTI YAMPI PUTTANG SARANANG kacami. ทุติยัมปีธรรมังสารังคัชามิทูติอมปีสังฆังสารังคัชฉามิตาตีอัมปีพุทธังสารังคัชฉามิตาติยัมปีธรรมังสารังคัชฉามิตาติอัมปีสังฆังสารังคัชฉามิปานาติปตาเวรมณีสิกขาปัทังสัมมาทิยามิ อาทินาธานาเวรมณีสิกขาปัฏฐาสัมมาทิยามิตาเมสุเมชาจาราเวรมณีสิกขาปัฏฐาสัมมาทิยามิโมสาวาทาเวรมณีสิกขาปัฏฐาสัมมาทิยามิสุราเมระยัมมะชาปมาทตานา Wira mani sikap patang sama diami, imani pencasikap patani sama diami, imani pencasikap patani sama diami, imani pencasikap patani sama diami, amak pantai, sile nasukating sile nafokasam Sire nani puting yantita sama silang wisoho tak ye Iti wisoho pakawarahang sama sambut ho wicca sampan noh สขโตโลกะวิธูอ a นุตตโรปุริสธัมมสาระิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนาหิโกปะจาตังเวทิตาโพวินโยหิเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุจุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติทังจตตาดิปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระนิโย อนุตรังปุญญาเขตตังโลกาสาติตภะุงสหสมพินิมิตาสาวุตังคีเมฆราอุทิตโคราสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินทศอันเตชะสหภาวตุเตชัยมังคาราณิ มาราติเรกามพิโยชิตาสัพารติงโครามปานารวาคามคามทัทยังคันติสุทันตวิธินาชิตาวามมนิโตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานี นาราคิริงค้าววรังอาทิมาตภูตังทาวขิจจากามสันนิวาสุธารุนันตังเมตตพุเสกวิธีนาชิตวามุนินโทนันเตจสาภปะวุตเตชยมังคารานิ โอุกิตขัตตมาติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชะนภทังคูลิมาลวันตังอิทิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชยมังคารณี กตวานะกาธมุทะรังอีวาคาปิณียาจินจายะโททวะจนะจนกายมัจเฉสันเตนะโสมวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวาทเกตุงวาทารพิโรปิตมานังอาทิอันทัพปตังปัญญาปทิปัจริโตชิตาวามุนินโทตันเตจะสาปวัตุเตชยมังคารณี นุปปานันตปุจฌังวิปุถังไม่ทิงปุเตนะเทระปุจชเกนะธรรมะปายันโตอิทุปเทสวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชยมังคาราณี ทูฆาทิฏฐิปุชาเคณสุธาตางพระมังวิสุทิชติเมธิปกาพิธานังยานาคเทณวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาวัตุเตชยมังคารณี เอตาปิพุทธชยมังคาราอัตคาถาโยจันโนตินาติเนสารเตมาตันทีหิตตวานิคาวิวิธานิจุปตทวานิโมขังสุขังอธิคาม่ยนาโรสัพันโย มหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเตชยังมังคารังชยันโตโกฏิยามุเรสักกายนังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิย

อาพิเศกเกสะปะปุทานังอาคาปโตปะโมตติสุนักตังสุมังคารังสุปะาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตตัสุยิตังพระมัจจาริสุปัตตคินังกายกรรมวาจากกรรมังปะทักคินังปะทักคินัง โนกัมมังปณิทธิเตปะทาคีนาปะทาคีนานิกัตตวานะรพันตนเทปะทาคีเนภวันตุสาพามังคารังรักขัตุสาปะเทวตาสพพุทธานุาเวนัสทาสทภวันตุเตภวันตุสาพมังารังรัก ขันตุสัพาเทวตาสัพพธรรมมานุภาเวนะสะทาโสทีพ awan ตุเตพ awan ตุสะปะมังกะรังรักขังตุสัพาเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสะทาโสทีพ awan ตุเต อาหารสุข <Scroll> ิโตโหมิขอิคข้าพเจ้าจงมีความสุขอาหารนิทุโคโหมิขอยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อาหารมาเวโรโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากเวรอาหารอภยาปโชโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงอาหารอานิโคโหมิคอยข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกใจ สุขีอตานางปริหะรามิคอยข้าพาระเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเธอสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเ<อ>ว,วราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาภยาปัจชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิจะได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอาตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดธอพระเจ้าตั้งจิตอุทิพลบุญกุศลแผ่ไปให้ภัยาร ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกันคนเคยร่วมทำงานการทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวนเทวันขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถอดสาธุสาธุ ต so ัวมานาบุญกับทุกท่านทุกคนนะครับสาธุบุญรักษา